สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Escape the Gym Obby นะครับ ซึ่งเป็น map หนีออกจากโรงยิมนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาหนีออกจากโรงยิมกันนะครับ ซึ่งแบบว่าคนนี้เนี่ยเขาเหงื่อไหลแล้วด้วยนะทุกคน ครูบอกครูบอกว่าเอาเร็วๆเข้าไปออกกำลังกายเร็วๆปึ๊บไปกระโดดข้ามเหงื่อ ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่อยากเหม็นหึงของเหงื่อ อุ้ยเพื่อนเหม็นหึงไปแล้ว ฉันต้องการขนม เราก็ต้องการขนมเหมือนกันอ่ะ แต่ว่าที่ใครของนายนี่สิ ฉันโยนอย่างนั้นไม่ไหวด้วยอ่ะ อ่า เธอในที่สุดเธอก็ต้องมาออกกำลังกายจากฉันจนได้ ห้ามเหยียบเพื่อนต่างหากเรา เธอต้องไต่ขึ้นไป กระโดดขึ้นไปเพื่อเสริมสร้างร่างกายให้มีเนื้องอก แต่ว่าเนื้องอกมันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ บอกว่าเดก็เดสิขึ้นไป โอ้ยครูใจร้ายจังเลยอ่ะปึ๊บ ครูใจร้ายจังเลยทุกคน ทำไมฉันถึงมาสมัครเรียนกับครูนี้เนี่ย เห็นบอกว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่อ่ะ save ก่อนฮะทุกคน ปีนขึ้นไปปึ๊บ โอ้โห ตกลงมาเจ็บไหมน่าโอ้ก็ไส้ติ่งแทบแตกอ่ะปึ๊บ ลงไปปึ๊บ โอ้ย เพื่อนตายตรงนี้ได้ไงอ่ะปึ๊บ โอเค กระโดดขึ้นไป save ก่อนเลยฟืบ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 โอ้ยต่อไปโอ้ยมันอยู่กับเจ้าเบา โอ้โห บาโหนฉันเคยเล่นนะ แต่มันอยู่กับเจ้าเบาอ่ะ มันยากเหลือเกิน เออโดดสั้นไป โดดสั้นไปทุกคน มันอยู่กับเจ้าเบาอ่ะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออกระโดดสั้นอีกแล้ว ต้องเล็งจังหวะดีๆอ่ะปึ๊บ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 เออโดนพื้นตาย โอ้ย แต่นี่มันยากอะทุกคนปึ๊บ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  one two three one two three ทำไมไม่เด้งอ่ะ one two เออกระโดดสั้นอีกแล้ว เออผ่านสักทีครับทุกคน คือเหนื่อยมากอ่ะ มันก็ต้องปีนปีน อันนี้น่าจะเป็น เออ อะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้คือฉันเซียน ฉันเซียนแต่ฉันตาย ทำไมเล่นแบบนี้แล้วชอบตายตลอดเลย อันนี้เป็นแบบปีน อันนี้เป็นด่านปีนทุกคน ปีน ปีนภูเขาอะไรสักอย่างนั่นแหละ ปีนภูเขาโอเคปึ๊บ ไปถึงขั้นการหลบหลีกคือห้ามโดนหมัดนะเพราะฉันจำวางยาพิษไว้ โอ้วางยาพิษไว้จริง จริงเหรออย่าให้ดูแล้วกันเนาะ save ก่อนฮะ นี่จะมีมีคนใช่ไหมปึ๊บตายขึ้นไปให้เร็วที่สุด เดี๋ยวก็จะมีคนวิ่งออกมาแล้วปึ๊บโอเค ขอต้อนรับสู่โยคะคลาสนะ ไปไปหาอาจารย์ของเธอเร็ว โอ้ย จมน้ำต้องไปหาอาจารย์โยคะให้ได้ ปึ๊บโอ้ยโดนดูดเข้าไปเร็ว โอ้ my god save แล้วค่ะ save แล้วค่ะทุกคน ขั้นตอนต่อไปถึงขั้นตอนถึงขั้นตอนต่อไปถึงก็ถึงการ burn อาหารเธอห้ามกินเด็ดขาดนะ อืม ห้ามกินเหรอครู พิซซ่ามันน่ากินมากเลยอ่ะ ถ้าเรา เอื้อ ไม่ได้ไม่ได้ เราจะเราจะกินอาหารนั้นไม่ได้ เราจะกินอาหารนั้นไม่ได้ เราต้องกระโดดข้ามไป อุ๊ย ฉันอยากกินช็อกโกแลตจังเลยอ่ะ อ้าว ฉันอยากกินช็อกโกแลต เอือ เอื้อ มันกระโดดไปไม่ถึงสักทีทุกคน ทำไมกระโดดไปไม่ถึงสักทีเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์มันห่างเกินไปอ่ะ รู้ว่าต้องกระโดดไปบนนี้ทุกคน ปึ๊บไปถึงสักที เดี๋ยวมันต้องกระโดดไปเป็นพิซซ่า แล้วก็ไปทางนี้โอ้ เออดูเหมือนว่าเด็กนั่นยังไม่ละลายนะ ฉันอิ่มฉันไม่ค่อยอิ่มท้องเลยนะพวกเราไม่มีวันละลายในท้องแกหรอกนะอาจารย์โยคะทำอะไรเราไม่ได้ น้ำย่อยของอาจารย์โยคะ อุ้ย เส้นเลือดปูดบวมมากเส้นเลือดปูดบวมปูดบวมมากปูดบวมปูดบวมมากเลย น่าจะเป็นน่าจะเป็นโรคเบาหวานแน่นอน เฮ้ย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  นี่มันชัดแล้วนะ เราอยู่ใน เอือ นี่เราเล่นเกมอื้อ Simulator หรือยังไงเนี่ย ขอโทษด้วยนะ ดีฉันกินของเน่าไปหน่อยนะรู้แล้ว รู้ว่าเธอกินปูปลาร้าแน่นอนอ่ะ อุ๊ย ไปว่ายน้ำดีกว่าตื่นไปอาบน้ำก่อนปึ๊บปึ๊บโอ๊ยมันบวม กระโดด นี่คุณนายเปลี่ยนชุดกันนานจังเลยนะมาว่ายน้ำเร็ว โอ้โหทำไมฉันถึงอยากเล่นกล้ามอะไรตอนนี้เนี่ยก็ครูดุขนาดเนี้ยฉันจะเล่นกล้ามอะไรตอนนี้เนี่ย ก็ฉันเห็นก็ฉันเห็นเพื่อนฉันมีกล้ามมาดิฉันก็อยากมีบ้างอ่ะ เออไปแล้วไปแล้ว ท่านจะปลอดภัยไหมทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามค่อยลงไปนะหนึ่งสองสามฟืบไปเลยไม่ใช่อะไรอ่ะ ไปเลย ไม่ใช่อะไรเลย มันเกิดอะไรขึ้นนี่ ไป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 ดูเหมือนว่าครูจะรอแล้วนะมันจะดักรอเลย แค่นี้เนี่ยร่างกายก็จะจำยำไม่ได้ เธอต้องการฝึกกระโดดเจ้านี่แล้วการกระโดดเจ้านี่มันช่วยอะไรหรอ ช่วยจะช่วยให้ตาตุ่มของนายแข็งแรงขึ้นโอเค ปึ๊บ อุ้ยนี่คล้ายๆกับเกือกม้าที่เรากระโดดเคยกระโดดครั้งแล้วเลย นี่คล้ายๆกับเกือกม้าเนี่ย ปึ๊บไปแล้ว อุ้ยเหมือนว่าครูจะดักล้อเนี่ยมีฝาแฝดเยอะเหลือเกิน นี่คือการกระโดดโดดไกล ถ้าถ้าเธอกระโดดถ้าเธอกระโดดไกลได้เล็บของนายจะแข็งแรงและไม่หลุดโอ้โหแต่ละอย่างไม่น่าทำทางนั้นเลย ปึ๊บไปแล้วไปแล้วไปเลยสำหรับนักกีฬาทีมชาติยู โอเค ดูเหมือนว่าครูจะไล่เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะใช่ไหม ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วเด็กๆขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วเด็กๆนี่คือเวลาแห่งการโดดร่ม ไม่รู้ว่าเฮลิคอปเตอร์จะพาไปไหนอ่ะมันเป็นทางเดียวที่เราจะหนีออกจากที่นี่ได้นะ ไปเลย ไปร่มแล้วโดดไปเลยโดดร่มอ้าวเพื่อนไม่ไม่เปิดร่ม กูจะไล่ผมอย่างนี้ไม่ได้นะผมไม่อยากลงไป ให้ฉันให้ลงไปดีๆหรือจะให้ทีบลงไป ไม่เอาครับลงไปดีๆครับอือหือครูดุมากเลย เล็งดีๆปึ๊บ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยฉันเห็นบ้านฉันเห็นบ้านของนายนะน่าจะเป็นบ้านของฉันแหละ โอ้จะได้กลับบ้านสักที ครูจะช่วยเราหรือจะโดดร่มให้เรากลับบ้านกันแน่เนี่ยครูจะช่วยเราเหรอ อึ๊บเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้ได้มั้ง อึ๊บ ตรงนี้ได้แล้วฟืบลงไปปึ๊บ เย้ถึงเส้นชัยแล้วยู เดี๋ยวขอไปเซฟก่อนนะทุกคน ปึ๊บ อ่า วันนี้นะครับเราก็ได้มาหนีออกจาก โรงยิมหาเรื่องโหดแห่งนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย